การที่คุณจะมีบุคลิกภาพที่ทำให้คนรู้สึกว่าคุณดูมั่นใจในตัวเอง เราอยากจะให้เขามั่นใจในสิ่งที่คุณพูดนะคะหนึ่งในองค์ประกอบนั้นก็คือการมองตาคนฟัง แล้วหลายๆคนก็มีปัญหาเรื่อง การมองตาคนนะคะ บางคนก็ไม่อยากที่จะมองตาไม่ชอบที่จะมองตา แล้วยิ่งประหม่าด้วยเวลาที่เราเจอผู้บริหาร คนที่เรารู้สึกว่าเขาอำนาจสูงกว่า หรือคนบางคนที่เขาไม่ชอบเรา เราไม่อยากมองตาเขาเราจะทำยังไงนะคะ วิธีแรกอย่ามองที่ลูกตาเขาให้มองไปที่หน้าผากเขานะหรือมองตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้แล้วก็มองทะลุไป ไม่ใช่มองทะลุผ่านตัวเข้าไป มันมีวิธีการมองแบบมองเหมือนไม่ได้มองนะคะ คือเวลาเรามองหน้าเขามองตาเขา มันจะมีโฟกัสถูกไหมแต่เวลาที่เรามองอะไรที่มันไม่มีโฟกัสแบบมองทะลุผ่านเข้าไปเหมือนเขาไม่มีตัวตน อันนี้เขาก็รู้สึกได้นะคะว่า เธอมองใครนะ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลามองไปที่จุดใดจุดหนึ่งในบริเวณที่อยู่เหนือหน้าผากนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าเรามองตาเขานั่นแหละ อย่างที่สองถ้าเราก็ยังเขินอยู่ดีเราไม่อยากมองตาเขาหรือมองจ้องไปที่เขามันรู้สึกแปลกๆนะคะ ให้เรามองเขาเวลาที่พูดคำแรกๆนะคะคำแรกๆเปิดบทสนทนามองตาเขาหลังจากนั้นเราก็พูดอาจจะสายตามองไปทางอื่นได้นะคะ เป็นธรรมชาติได้ แต่เวลาที่เราอยากจะพูดและสื่อสารในคำพูดที่มันสำคัญสำคัญเรื่องที่เราต้องการเน้นเรื่องที่เราต้องการจะสื่อสารให้เขามั่นใจ ให้เราพูดคำนั้นและมองตาเขาแค่2วินาทีแล้วเราเปลี่ยนก็ยังดีกว่าการที่เราคุยกับเขาแล้วเราไม่มองตาเขาเลย เพราะการมองตามันสื่อสารว่าคุณจริงใจ คุณมั่นใจและสายตาสื่อสารได้มากกว่าคำพูดนะคะ